สบายดีรอบสองพี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง ขณะนี้กำลัง อันนี้คือหมากแตงเนาะพี่น้อง หมากแตงนี่เพิ่นเตรียมเฮ็ดอันของหวานมื้ออื่นพี่น้อง ทางนั้นเพิ่นก็สับปลาพี่น้อง ฝั่งพุ้นก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้พี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นมีการดำนาหว่านพี่น้อง อยู่ที่อันบ้านบัวคำ เมืองอาดสะพังทองพี่น้อง เฮือนพ่อใหญ่เนาะ หรือว่าเฮือนอีพ่อโฮงเฮา เฮือนศีลเฮือนธรรมพี่น้อง ที่ว่านับหน้าถือตาทุกคน ลูกศิษย์ลูกโยมก็สิได้ไปดำนาซอยพ่อใหญ่พี่น้อง ก็อย่าลืมเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือเตรียมของหวานพี่น้อง อันนี้แตงพี่น้อง มื้ออื่นสิได้เฮ็ดของหวานนำพี่น้อง จ้า จ้า อันนี้คือลูกเต้าศิษย์โยม ต้นระบิดอยู่ไสเนาะ อยู่นา ต้นระบิดอยู่นาเมิด บ่มีแล้วเขาบอกอยู่นา ไผก็ กระเป๋าละ บ่ แป้งอันปลั๊กไฟอันซื้อมาน่ะนะ แป๊บหนึ่ง ไปถามสาวจอนดู
จะมีตะระบิดบ่จ๊ะ ตะระบิด
มีตอระบิดบ่ ตอระบิด
บ่ มาแตงซื้อมาตะเลินนะ
จ้า หมากแตงซื้อไปซื้อมาจากบ้านกังโพสี
บ้านกังโพสี
โดยแม่น
ไปเว้น
โดย
ไปบ่แป้ง
อันนี้คือเพิ่นพากปลาพี่น้อง มื้ออื่นมาสิลาบปลาพี่น้อง เพิ่นลาบปลาพี่น้อง เพิ่นลาบปลาเนาะพี่น้อง เพิ่นลาบปลาเฮ็ดนาหว่าน นาพ่อใหญ่พี่น้อง กะสิมีลูกเต้าศิษย์โยมของพ่อใหญ่เนาะ ออกมาขอเหื่อขอแฮงเพิ่นเนาะพี่น้อง มันก็สิไปซอยดำไฮ่ดำนาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีของชาวลาวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นบ่ขอหยังหลายพี่น้อง ขอรบกวนมือเนาะพี่น้อง สักนี้ มือนิ้วหนึ่งพี่น้องกดเข้าไปติดตามพี่น้อง แล้วก็กดการแจ้งเตือนให้บ่าวสมมาตรแหน่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ บ่าวสมมาตรสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องเมืองนอกเมืองนา บ่ว่าพี่น้องที่เป็นเพื่อนบ้าน หรือว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย ก็ฝากกดติดตามนะพี่น้อง ให้กำลังแรงใจซึ่งกันและกัน คนลาว หรือว่าคนไทย หรือว่าคนใสๆคือกัน เกิดเป็นมนุษย์ สิ่งสำคัญคือให้กำลังแรงใจทุกๆคน บ่ขอหยังหลายพี่น้อง ขอแค่กดติดตาม กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แผนกนี่เพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง เพิ่นกำลังคั่วพริกสับปลาตำข้าวคั่วพี่น้องจ๋า
เด้เขาสิซอยจุ
สบายดีพี่น้อง กินรอบดึกอีกแล้วพี่น้อง มีซอยจุนำพี่น้อง แล้วก็มีตำเนาะพี่น้อง ตำลูกชิ้นนะพี่น้อง พี่น้องจ๋ากินตำลูกชิ้น กินตำตีนไก่จ้าพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือมีซอยจุนำเด้อจ้าพี่น้องจ๋า รอบดึกจ้าพี่น้องมานะ ลูกแม่นาง12พี่น้องมาหลับมานอนสิหากินกันจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็มีแตงโมก็มีซอยจุพี่น้อง มื้อนี้ไปซื้อกินซอยจุจ้าพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มากินซอยจุนำกันเด้อพี่น้อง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 ป้องปาย
คือเห็นเนาะซอยจุตอนเย็น
อะไรก่อย
เมิดสุขุสุคนพี่น้อง
อร่อยอร่อย
นี่พี่น้องจะมีแตงโมพุ่น
อร่อยอร่อยมันเด้อ คำเขาก็บักนายบักนาย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
คือกับน้องหนังมันอร่อยอร่อยว่ะ
<laughs> ท่านั่งเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ้า
คือสั่งอันสู
อ๋อเด็กน้อยก็กินแตงโมบัดนี้ลูกเหลนหลานไผนี่ฮะอ๋อลูกเหลนหลานไผกินแตงโมพี่น้อง
ลูกใบ กินมาเนี่ยคุณ
บ่เถอะ
เพิ่นยกหนังกินมันเอากระโดกมันดาสิแหละ
นี่จ้าพี่น้องจ้านี่ก็ซอยจุเนาะเพิ่นกำลังแปลงน้ำจะบั้งไฟ นี่ อันนี้ซอยจุ อันนี้ก็ตำจ้าพี่น้องตำตีนตำร่วมกัน
ซอยจุ สิ้นแน่นแท้ได้ฮะ
ซี้นแน่นๆพี่น้องนี่ซี้นงัวเผาพี่น้อง
คาสิซอยจุยังวะ
เขาเจ้าสิซอยจุกินกำลังเฮ็ดแจ่วมันมาพี่น้อง
ให้สิซีนมันใจปอดลองบ่
เธอสิกิน
สิ้นมันแน่น
เธอสิกิน
สิ้นมันแน่นมันบ่ได้แล้ว
เขาจะกินอันนี้
ตับนี่
พี่น้องกินข้าว พี่น้องจ้ากินข้าวรอบดึกพี่น้องแกงเห็ดละโงกพี่น้องกินข้าวตอนดึกพี่น้องเนี่ยตอนดึกๆพี่น้อง
ธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์เทือนแม่นาง12กินข้าวตอนดึกเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งอัน แกงเห็ดลูกโงก
ซอยจุน้ำนี่
อันนี้ก็ซอยจุ
ไม่ใส่มะนาวอ่ะ
ซอยจุพี่น้องซอยจุนี่
ซอยจุ่ม
เบิ่ง
ซอยยุบ
พากันอยู่พากันยำอยู่พี่น้องเพิ่น
ซอยยุบมันซอยจุบ
เพื่อนพี่น้องว่าโต
เร่งมาหน่อยเฮ้ยเร่งมาหน่อยเฮ้ยจังสิเฮ้ย
ได้แกงเห็ดอีกแซ่บอร่อย
ไม่ใช่
เพิ่น พี่น้อง สิแหละพี่น้อง
นี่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 มา
แซ่บ
เพิ่น
ได้เด้อเด้อนี่เด้อผมเด้อสิกินนี่
มาแล้วมาเลย
โอ้ยเดี๋ยวเลย
เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพิ่นกินซอยจุโอ้โต
นุ่ม
เพิ่น
นุ่มนุ่ม
สิ้นมันนุ่มเนาะ มันแบบ มันบ่แล้ว
กินซอยจุพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ลูกแม่นาง12ในเด้อพี่น้องเพิ่นกินซอยจุพี่น้อง กิน กินซี้นงัวเผาพี่น้อง กินซี้นงัวเผาแล้วก็แกงเห็ดลูกโงกแล้วก็ตำ อันนี้ก็คือตำพี่น้อง นี่
แต่ชมยังครับ เขา
เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ตักโซยใส่โซยใส่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งซี้นงัวเผานี่เฮ้ย นี่เด้อพี่น้อง ซี้นงัวเผาพี่น้อง ซี้นงัวเผาสดๆเลย
ซอยจุ ซอยหอม
เตรียมข้าวเตรียมของไว้พี่น้อง มื้ออื่นออกดำไฮ่ดำนาคือเก่าพี่น้อง อยู่เมือไฮ่เมือนาพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้ออื่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งเพิ่นกินข้าว
เนาะ
ตุ้ย โอ้ย ใครบอกให้เจ้าตุ้ย
ข่อยนี่นะ อยากตุ้ยอยากพี
ความตุ้ย